เราก็จะทำเทอริใบนะคะคานิให้กินนะคะ ย่าเราก็จะบอกว่าทำต้นคาริให้กินนะคะทุกคน มันก็จะแบบว่า ใบมันนะคะ จะสุดพิเศษมากนี่นะคะทุกคนมึงก็หันไปทางมึงสิเดี๋ยวกูก็เข้าไป เราจิ้มจิ้มเทอริอีกนิดนึง ไปแล้วมึง นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็ว่า มันดีอะทุกคนแบบ คือเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันอร่อยขนาดนี้ทุกคนต้นเลยค่ะ
ไหน นุ่มเคี้ยวได้หมดเลย
เคี้ยวนานเนื้อค่ะเนี่ยนุ่มยังไงเนี่ย อ่ะคิดว่าชัดแล้วกัน
맛있어
เนี่ย
ให้ใครเขารู้อายุ20กับ22หรือเปล่า
โอ๊ย นี่นะคะต้นเนี้ยคือจริงๆแล้วแบบ ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นน่ะคือแบบว่าย่าก็จะบอกว่าทำให้กินแบบมาแต่ตอนเราอยู่ญี่ปุ่นนั้นหน้าเราคือเนียนกิ๊บไปนะแบบเอามาอยู่เมืองไทยเราแพ้
ที่ย่าอยู่ที่หมู่บ้านโนเดโนะ
บ้านฉันอยู่ไซตามะนะคะ แบบพอช่วงฤดูปลายปีค่ะแบบว่าปลายปีต้นปีเนาะเราก็แบบว่าไปเล่นที่ฮอกไกโดมีบ้านญาติเราอยู่ที่ที่หนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ย่าอยู่ที่จังหวัด หมู่บ้าน
อยู่แถวเกียวโต
นอแดะ นอแดะ
นอแดอยู่ในเกียวโตนะคะมันเป็นแบบว่าเป็น เมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่นค่ะทุกคนแต่แบบว่า เกียวโตเนี่ยไม่ก็จะแบบว่าเป็นเมืองหลวงเก่าก็จะไม่มีแบบว่าแหล่งต้นซากุระ400 ปีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่จริงๆแล้วเราก็จะว่า ส่วนมาก แต่ก่อนอายุเนี่ยดูผิวด้วยทุกคนคือแบบว่าแต่ก่อนอะมันโอเคมากเลยนะเนี่ย โอ้ยอยู่ไทยเราก็แพ้นะทุกคน คำนี้เพื่อยาที่อยู่ญี่ปุ่นนะทุกคน
ย่าอยู่นอแดะ จังหวัด โกเพโกะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
มันอยู่ในเมืองหลวงของเกียวโต
โกเพเพ โกโกเพเพใช่โกเพเพ
ค่ะเราก็แบบว่า บางทีเราก็แบบว่าไปเล่นที่แบบว่าเออ ไปเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าบางทีเราไปที่ฮอกไกโดเนี่ยเราก็มีแบบว่าไป
โกเพเพ
แต่จริงๆอ่ะเราเคยคิดที่จะไปอยู่ซัปโปโรแต่พอดีว่า ย่าเราแบบ ได้ทำขายที่ไปแล้วใช่ไหมที่ซัปโปโรแล้วก็แบบว่า
ใช่ใช่เราย้ายไปอยู่โกเพเพอ่ะ
เรามีโอกาสไปแต่เราก็บอกไม่ไปแต่เราชอบฮอกไกโดมากกว่านะคะทุกคนเพราะว่า เขาแบบว่า คือต่อให้เขาหน้าหนาวเขาก็ไม่มีหิมะแต่เขาก็ยังหนาวอยู่ดีเพราะมันเป็นภาคเหนือใช่ไหม ภาคเหนือของญี่ปุ่น
ใช่เวลาหน้าฝนที่โนแดะเขาจะไปหาสัตว์ ในป่ากันเขาจะไปจับ อึ่งอ่ะ <laughs> อึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยเลยวะ ใช่ แต่ว่าแต่ก่อนอะเขาไม่ได้เอานมฮอกไกโดมาทำนะทุกคน
จับอึ่ง
มันเป็นนมของเอือ
อึ่งอ่ะ
เหี้ย
นมอึ่งอ่ะ
วันนี้นะทุกคนใบแบบ คานิของเราก็จะหมดแล้วนะคะทุกคนซึ่งเราจะไม่ได้มารีวิวแบบนี้บ่อยๆเพราะว่านานๆทีมันจะ แบบปีนึงถึงจะแบบโตทีนึงแบบย่าเราก็จะบอกว่าส่งมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่แบบว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้กินแล้วนับจากตั้งแต่วันนี้เพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีแบบว่าเราก็มีความคิดว่าเราอยากย้ายประเทศ เราอยากแบบว่ามีอยากไปลองอาศัยอยู่ที่อเมริกาบ้าง น้องค่ะแพนก็ไปหาน้องค่ะบอกว่าจะไปอยู่เมืองไหนดี
ไม่
เราจะไปอยู่แบบว่าแถวจริงๆอยากไปอยู่ไมอามี่นะคะ จริงๆอยากไปอยู่ไมอามี่มากแต่แบบว่ามันก็ คือตอนนี้เราก็รอให้โควิดทุเลาแล้วเราก็แบบว่า ได้ฉีดวัคซีนนะจริงๆอ่ะจริงๆเราจะบินไปเราคิดว่า plan เราจะบินไปอเมริกาใช่ไหมเราอยากไปฉีดวัคซีน โดยเฉพาะเลยเพราะว่าคนในครอบเราที่เราฉีดเราไม่ได้ว่ามีเงินอะไรนะทุกคนแต่เพียงแค่ว่าเราแบบว่า เราไม่ได้คือต่อให้เรามีเงินหรือไม่มีนะคะแต่เราอยากฉีดเพราะว่าคนในครอบครัวเราอ่ะเป็นคนแก่เยอะเราก็ อยากให้เขาอยู่นานเราไม่ได้หวังสมบัติอะไรเขาเลยค่ะแบบว่า จริงๆอ่ะคือหนูอ่ะเป็นคนญี่ปุ่นนะแต่น้องหนูเป็นคนจีนนิดนึงเพราะแบบว่า แบบเราไม่ได้หวังมรดกอะไรเลยถ้าแบบมีคนฆ่ากันตายน้องหนูเป็นฆาตกร
ทุกคนเคยดูเลือดข้นคนจางไหมคะ
ใช่ค่ะ ชีวิตของบ้านหนูเป็นแบบนี้ค่ะ
จะบอกว่า ที่ <laughs> อายุนิด แล้วก็เอ้ยมีคน
จะลุกค่ะแล้วโอ้ยเจ๊ก็แบบมาทันทีอ่ะ
แล้วก็ ที่นอแดค่ะนอกจากเขาจะมีฤดูในการจับสัตว์ในป่า
แอมอยากไปซื้อปลาแซลมอนนะอยากกินปลาแซลมอน
มีทั้งอึงอ่ะตุนึ
ไปล้างจานแป๊บนึง
อึงอ่ะตุนึ ทาคุนึ
เอาไว้แบบว่า เรา เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีคลิปตอนเย็นๆนะคะคุณผู้ชมแบบเราจะทำคลิป กินส้มตำนะคะทุกคนเป็นปลาแซลมอนใช่ไหม
ใช่
ใช่แบบว่าเป็นเนื้อปลาที่ จริงๆบอกว่าเป็นเนื้อปลาที่เขาเอาไปทำโอมากาเสะค่ะ